เรื่องราววันนี้ทุกคนนางลิงน้อยลพบุรีมันชวนฉันมากินบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่ Great Harbour ฉันชอบมากเธอ
ยังไง
ดู ซาซิมิฉันชอบซาซิมิมากแล้วคือจานเบ้อเร่อเธอ เห็นแล้วแบบอยากกินอะแบบน่ากินมากเลยอะ มีทุเรียนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ไฮไลท์เด็ดวันนี้คือทุเรียนบุฟเฟ่ทุกคนทุเรียนบุฟเฟ่เดี๋ยวตอนท้ายจะให้ดู
เดี๋ยวตอนท้ายจัดให้ดูกันแบบเต็มตาเลยค่ะทุกคน
เออ
เรื่องราววันนี้ทุกคนนางลิงน้อยลพบุรีมันชวนฉันมากินบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่ Great Harbour ใกล้ถึง ICONSIAM เลย
เอาพี่ปอก็ต้องมาแล้วปะเพราะว่าโปรบุฟเฟ่ทุเรียนเนี่ยเขามีถึงแค่เดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะ
โอ้ยไม่น่าล่ะต้องบอกว่ารีบมารีบมานะพี่ปอที่แท้เธอก็เป็นสายทุเรียน lover นี่เอง
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าโปรบุฟเฟ่ทุเรียนเนี่ยมันมีคุ้มจุใจเลย
ว่าแต่รายอาหารเขามีอะไรบ้างอะ
ลายอาหารนะครับก็มีทั้งไทยจีนตะวันตกญี่ปุ่นแล้วก็บุฟเฟ่ซีฟู้ดด้วยมีครบจุใจหมดเลย
โอเคนั้นไปดูกันเลยดีกว่าไปไปไป
คือเมื่อคืนนี้หนูแบบ นอน
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวเลยเพื่อที่จะมากินวันนี้โดยเฉพาะฉันชอบมากเธอ
รอไม่กินข้าวเย็นเลยเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ ยังไง
ดู ซาซิมิฉันชอบซาซิมิมากแล้วคือจานเบ้อเร่อเธอใหญ่มากแล้วดูซีฟู้ดดูกุ้ง
จริง
มีทั้งแบบย่างแล้วก็แบบผ่าให้ด้วยคือ
แล้วก็มีกุ้งแบบกุ้งแม่น้ำกุ้งแดงคือมีครบอ่ะ
เลิศ แอบเห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอะแบบคือสีเขียวเข้มๆแบบนี้น่าจะนัวมากๆเลยนะน่าจะแบบจี๊ดๆอะ
เออ จริง คือที่เขามีครบเนี่ยเพราะว่าอย่างที่โอเวบอกเขาเป็นไลน์บุฟเฟ่อาหารนานาชาติเนาะมีทั้ง
ใช่
Japanese Chinese Western อาหารไทย
อาหารไทย
ขนมน้ำคือมีครบเลย
อาหารไทยฟิวชั่นด้วย
จริง
เมื่อกี้ฉันแอบเหลือบไปเห็นพวกแบบว่าขนมหวานเนี่ยแบบมีทุเรียนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ไฮไลท์เด็ดวันนี้คือทุเรียนบุฟเฟ่ทุกคนทุเรียนบุฟเฟ่เดี๋ยวตอนท้ายจะให้ดู
เดี๋ยวตอนท้ายจัดให้ดูกันแบบเต็มตาเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้แอบไปส่องมาทุเรียนเขาชิ้นใหญ่มาก
เออ ภูภูเท่านี้
ภูแบบ
แบบ
ใหญ่ใช่ใหญ่ใหญ่
เป็นก้อนเท่ากำปั้นอ่ะเออ
นางโอเบชอบกินทุเรียนด้วยนะภาษาทุเรียน lover
ใช่แล้วก็มีขนมเขาจะมีลายขนมทุเรียนเนี่ยสองสองอย่างแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับเชฟว่าวันนี้เขาอยากจะ
จริง ขึ้นอยู่เชฟ
create อะไร
ใช่วันนี้
ต้องมาลุ้นหน้างานแต่ละวันเอา
ใช่ใช่ไปเดี๋ยวเราไปกันที่ Japan Food ดีกว่า Japanese Food
อาหารญี่ปุ่น
I love I love sashimi
มา
จัดไปเลยแซลมอนค่ะเลิศเลิศ
นี่ ชิ้นหนาๆเลยอ่ะ อืม
หืมหวานมาก นี่คือแซลมอนที่ถูกต้อง
อ่ะชวนหน่อย
ชนชน
อืม
หืมไอ
ขึ้นหวานอ่ะ จานได้เลยเนาะ ซูชิอามา
อาซูชิ
ไม่ไม่เอาอันนี้ signature ของเขานี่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 พี่ปอที่โอเบบอกนะว่าเป็นวากิวแบบชิ้นใหญ่มากบางแล้วก็ข้าวน้อยอ่ะข้าวมีแค่เนี้ย
ข้าวนิดเดียวเองก็คือเนื้อครอบเลย
อ่างั้น รบตึงนะคะ
เป็นไง อ
อืมื
ม ฉันต้องไปหยิบบ้างหรือปะ
จัดเลยอย่างละหนึ่งอันเนี้ย มากันที่อาหารซีฟู้ดทะเล
อันนี้อันนี้คืออะไรเบ
เขามีหมดเลยกุ้งหอยนางรม
อันนี้หอยแมงภู่
จะบอกว่าตัวใหญ่เท่าฝ่ามืออะ
จริงๆ
นี่
เห็นแล้วแบบอยากกินนะแบบน่ากินมากเลยอ่ะ
อ่ะมาแจกจ่าย
ขอลองเลยแล้วกันมา
จึ้งๆเลยนะ
ชิ้นใหญ่มาก อืม
อืม
ฉ่ำๆเห็นสีน้ำจิ้มแล้วน่าจะนัวเนาะ ปัง
มา
หืม
อืม
หวาน
หวานมาก
หอมมาก
เนื้อแน่นมากอ่ะ อืม
ขออีกหนึ่ง เลิศ
เลิศเดี๋ยวเราต่อเนื่องที่เมนูกุ้งเลยตัวแรกกุ้งเผา
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่มากแล้วหัวแบบ
ตัวใหญ่
หรือว่ามันเยิ้มแน่เลยอ่ะพี่ปอ
ลองแงะมันก่อนดูดิแก
โอ้ my god ดิฟชนกันเลยอ่ะโชะ อืม อืม
มาค่ะเรายังอยู่กันที่กุ้งอยู่เพราะว่าเมนูกุ้งเยอะมาก
เยอะจริง
ถ้าใครที่เกียจแกะนะคะที่เราทำไปเมื่อกี้ก็มีแบบผ่ากลางผ่าหลังให้แบบนี้เลยดู
อันนี้เขาอบชีสด้วยนะเป็นแบบกุ้งอบชีสอะอันนี้เทมปุระ
อบชีส ไปนางเวมากินเทมปุระ
อ่าเรากุ้งคนละสไตล์มา
ใช่เดี๋ยวเราก็ราดเลย
เดี๋ยวหนูขอเทมปุระ
โอ้ก็ นัวโอ้โห
อืม หมูกรอบมากอ่ะ
แก
ร้อนๆเลยอ่ะ
อืม ชีสเยิ้มๆหอมหอมชีสอ่ะชิมไหมมันกุ้งมันกุ้งอ่ะ เป็นอย่างไร
อืม
อร่อยนะ
นัวมากคือมันกุ้งว่ามันนัวมาแล้วอ่ะมันรวมกับชีสด้วยอ่ะ
กุ้งแม่น้ำอ่ะตัวไม่ใช่เล็กนะดูในจานสิตัวใหญ่มาก
เบิ่มเบิ่มเป็นไง
อืมอร่อยนัว
ถึงเนาะ
เลิศ
เลิศพี่ปอทีนี้เรามาในส่วนของ Western อาหารตะวันตกกันบ้าง
เออ
คือท่วมๆอ่ะ
ฉันเห็น
สเต็กหมูสเต็กไก่แซลมอนเบอร์เกอร์มีหมด
สปาเกตตี้อืม
เนี่ยสปาเกตตี้คือแบบ
อันนี้เลยที่เป็น signature ของร้านเขาคือต้องมาโดนให้ได้อ่ะคือเยอะมากเลยนะอันนี้อะไรโอเบ
signature เขาก็จะมีพวกขาหมูนะ
เอ้ยน่ากิน
มีขาหมูมีแฮมมันบด
ดูมันฝรั่งให้มาแบบเออไม่ใช่มันฝรั่งมันบดเออมันบดให้มาแบบไม่กักเลยเนี่ยขอชิมดิมันนัวขนาดไหนอ่ะจิ้มนิดนึง
โอ้ มันบด ไอ้มันบดกันเนาะ
อืม
อืม
แค่จิ้มขาหมูซิ มา
มา
หนึ่งกรุบบึงลองจิ้มดิปะ
อันนี้จะเป็นซอสแบบที่เขาใช้ราดบนแบบ มันฝรั่งบดก็อร่อยดีนะจิ้มได้มาเดี๋ยวหนูขอชิมในส่วนของขาหมูบ้างดีกว่า
อืม อืม
เริ่มเลย อืม
ของฉันจะนัวๆเค็มๆนิดนึงแต่ก็คืออร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อย
ขาหมูเยอรมันงั้นเราลองสปาเกตตี้กันไหม
อือฮึ
อันนี้จะเป็นเส้นดำนะครับส่วนนี้เป็น
มันนำ
คาโบนาร่า
อย่างนี้เลย
มา เยี่ยมเดิมเลยเนาะ
อืม
สปาเกตตี้ อืม
ก็คือหอม
อืม ซอสทัฟเฟิลคืออันนี้
อืมอันนี้คนก่อนคนแล้วด้วย
คักๆเลยอ่ะ อร่อยมาก อันนี้อร่อยสุดละ มันไงกลิ่นทัฟเฟิลแบบ
อืม
ตีขึ้นมาเลยเนาะ
อือฮึ
ขออีกหน่อย อือหือ อืม
ขอซองนะคะขอซอง อืม
พอทัฟเฟิลไหม
ทัฟเฟิลเหมือนกัน ฉันจิ้มให้ฉันจิ้มให้กันเลยอ่ะลองชิมดู
นะ
เป็นไง
อืม
เลิศนะ
นัวมากอ่ะ
ใช่
หอมนัว คือในโซน Western อาหารตะวันตกคือมีครบหมด
อืม
นะครับสเต็กอะไรเนี่ยมีครบหมดเลยแล้วก็
สปาเกตตี้
อร่อยแต่ที่แนะนำเนาะหนูชอบสปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิลสุดละอันนี้อร่อยสุด
เราชอบอันนี้
ชอบอันไหน
นี่ signature ของทางร้านเขา
แฮมพวกแฮมขาหมู
นัวแฮมนัวมากใช่ใช่
เลิศดี
ไปต่อกันที่อาหารไทยกับ
อาหารไทย จีน
ไทยจีน
มีส้มตำมีเป็ดหมูแดงหมูกรอบและอันนี้น่ากินมากอ่ะ
เอออันนี้ยำยำส้มโอใช่โอเบเป็นป้ายยาใช่ไหมแล้ว
หากินยากนะยำส้มโอ ต้มยำกุ้งแล้วก็แกงกะหรี่กุ้งนะครับพี่ปอจะเป็นตัวนี้
กุ้ง อยากกินมานานแล้ว
ใช่ เป็ดปักกิ่งแล้วเขาแบบม้วนด้วยแบบแป้งบางๆอ่ะ
ใช่ เชฟเชฟก็คือเชฟก็คือม้วนให้เราดูเลยนะแล้วเราก็แบบหยิบมาน่ากินมาก
งั้นเราเริ่มที่นี่เลย
เราจิ้มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จิ้มกับซอสจีนเขาเลย
อันนี้เลยน้ำจิ้ม ม้วนมาหน้าอีท
อืม ไม่ทำให้ผิดหวัง
อร่อย
แป้งบาง เป็ดแน่นอร่อยมากอ่ะมาโอ้โหเป็ดหมูแดงหมูกรอบ เป็นไงคะ
อืม
ของหมูกรอบฟังฟังเสียงเลยอันนี้อ่ะอ่ะ กรอบจริงอ่ะเป็ด มาที่เป็ดกันบ้าง
เป็นไง
ไม่จิ้มหอกินเปล่า
เป็นไง ลองบ้างลองบ้างลองบ้าง
ๆทีนี้มาที่ signature ดีกว่ามา
อืม ฉันอยากลองกินนี้สักทีแล้วอ่ะ
หากินยากมากเลยอะไอตัวส้มโอยำส้มโอเนาะนึกถึงแบบตอนเด็กๆแถวบ้าน
อืม
แกเลี่ยนให้มันสดชื่นมาคนละคำเลยมา อืม
เป็นไง อันนี้หนูอยากชิมมานานแล้วค่ะ
สดชื่นมากแล้วมันแบบจุยซี่แตกในปากอะใช่ไหมอะ
อืม
อ่ะฉ่ำๆในปากเวอร์
ขออีกคำหนึ่งแล้วกันชอบมากเลยอ่ะ สุดท้ายแล้วเราจะไปไหนกันต่อ
ของหวานพี่ปอ
ฉันแอบเห็นอีนางโอเบมไปหยิบทุเรียนมาเยอะมาก
ก็ที่นี่เขาเด็ดสุดเลยเนี่ยเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยก็คือบุฟเฟ่ทุเรียนพี่ปอ
ใช่เชฟเชฟก็คือปอกเอามาเสิร์ฟแบบว่าอันใหญ่ๆเสิร์ฟเรื่อยๆเสิร์ฟไม่พักก็คือมีเยอะมากค่ะ
ไม่ต้องกลัวหมดเนาะแล้วเขาไม่ได้ปล่อยเป็นรอบเวลาคือเติมตลอดเวลา
ใช่ เติมเรื่อยๆหมดก็เติมหมดก็เติม สิ่งที่นางโอเบมันรอคอย
ทุเรียนพี่ปอดู
อืม ชิ้นใหญ่มากแก จะกินยังไงหมด
บุฟเฟ่ทุเรียนอ่ะ
เราที่สำคัญบุฟเฟ่ด้วยนะ
เออ
นี่ดูชิ้นใหญ่ขนาดนี้บุฟเฟ่ค่ะ
บุฟเฟ่แล้วคือ
เติมเรื่อยๆ
ไม่ได้จกตานะเพราะว่าหยิบปุ๊บเติมปั๊บเติมปั๊บเติมตลอดไม่หมดแน่นอนนอกจากนั้นคือก็มีขนม
เติมปั๊บ ขนมหวานน่ากินมากน่ากินมาก
ขนมหวานน่ารักน่ารักต่างๆแล้ววันนี้พี่ปอเรามีเขามี signature สองตัวที่เป็นทุเรียน
อันนี้เป็นเอ่อ
อันนี้จะเป็น roll cake ทุเรียน
เป็นโรเค้กอันนี้จะเป็นครีมชีสทุเรียน
หิวอ่ะเราอยากลองแล้วไม่ไหว
เธอขอชิมอันนี้ก่อนได้ไหม
เอาเลยได้ไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหมอ่ะอ่ะ
ลาลาชิมอันนี้ก่อนเอาขอชิมอันนี้ก่อน
อ่ะมามาเรามาชิมกันเลยค่ะ
มา พอละหนึ่งกลุ่ม
เออ ให้มันโดนครีมชีสทุเรียนเนาะ
หอมกลิ่นทุเรียนเวอร์ อร่อย
อืม ละมุนมากอ่ะ
เมนูนี้ถ้าไม่
ขออีกหนึ่ง
ถ้าไม่มาวันนี้ไม่ได้กินแล้วนะคะ
เพราะว่าอะไรอ่ะพี่ปอ
แล้วแต่อารมณ์เชฟค่ะหนู
อ๋อเขาจะมีปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเมนูที่เป็นเมนูทุเรียนขนมไม่ซ้ำ
ใช่ ไม่ซ้ำกันสักวันเลยเป็นเมนู signature ที่ใช้ทุเรียนเป็นส่วนผสมเนาะก็อยู่ที่ว่าเชฟเขาจะรังสรรค์เมนูอะไรหรือ create เมนูอะไรให้กินในแต่ละวันใช่วันนี้เรามาเราก็ได้กินครีมชีสนะอีทเวอร์
อีกตัวหนึ่งที่วันนี้เป็นเมนูพิเศษจากทางเชฟนะครับก็จะเป็นโรลเค้กทุเรียนพี่ปอดูดิ
อย่าช้าขอชิมเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยเนาะ
สาย love ของหวานแบบฉันก็ต้อง
คือมันเป็นทุเรียนเลยนะเนี่ยเนี่ย
ข้างในเป็นเนื้อทุเรียนเลยค่ะ
เออ
น่ากินมากน่ากินแล้วก็อืมอร่อยมาก
อืม อร่อยแต่หนูชอบอันนี้มากกว่าอันนี้มันนัว
ถือว่า ฉันชอบอันนี้อันนี้ดูแบบว่า
เหรอ
กลมกล่อมกำลังดีไม่หวานมากเกินไป
อืม อร่อยจริง
จริงๆจานไหนต่อนะเบ
ก็ต้องนี่เลยข้าวเหนียวมะม่วงเลิศๆเลยพี่ปอก่อนจะไปทุเรียนเนาะเอาข้าวเหนียวมะม่วงก่อน
ฉันขอชิมหน่อยทำให้ชิมหน่อยค่ะ
ได้ได้ได้อย่างหนูให้ชิมเนี่ย ข้าวเหนียวของเขาเนาะโห
อุ้ยมะม่วงก็แบบทำน่ากินมากเลยอ่ะดูดี
น่ากินมากอะอ่ะ
ข้าวเหนียวสวยด้วยสีม่วง
เธอลองเลยเริ่ม
ขอบคุณ
เป็นยังไง
หอมอร่อย
เนาะ
อืมรส
อืม
อืม เป็นไง
มะม่วงหวานหอมมาก
และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยค่ะท่านผู้ชม
โอ้โห กับบุฟเฟ่ทุเรียนดูสิ
เบิ่ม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 
เบิ่มเบิ่ม
ชิ้นใหญ่มาก
แล้วคือ ไม่อั้นนะคือคุณจะหยิบกี่ชิ้นแล้วมาทานก็ได้เลย
ใช่ ใช่
กี่ชิ้นอะ พี่ปอใหญ่ไปปะมา
ขอชิม โอ้ย
ไม่บีให้เขาดูด้วยสิ
ดูเนื้อ
อ่ะบีบี
เนื้อก็คือแบบไก่ฉีกนะคะไก่ฉีกนี่เนื้อไก่ฉีกปะ
เนื้อไก่ฉีกปะ ดูดิ โอ้โห my god โอ้ my god
โอ้โห
นี่ไง
ขอโทษที่กินไม่หรอ ก็มาอร่อยอ่ะ
เราไปขอกัดทั้งคำเลยแบบเลิศๆเนาะ
หืม ลิงก็กินทุเรียนเป็นนะคะ อีกแล้ว
อ่ะ
อ
อื
มื
ม
เป็นไง เลิศไหม ฉันชอบอ่ะอร่อย
อืมเนื้อคัสตาร์ด พี่ปอชอบแบบไก่ฉีกใช่ไหม
ใช่ชอบแบบว่ากรอบๆหน่อย
หนูว่าชอบแบบมีความคัสตาร์ดอย่างอันนี้คือแบบดูดีถูกต้องเลยอ่ะ
ดูจุยซี่เนาะ
อืมอืมเออ
อืม หืม กรอบก็มีนุ่มๆก็มีคือที่สุด
ขออีกหนึ่งคำได้ปะ อืม
สายทุเรียนแบบโอเบเนี่ยจะแบบปลื้มมากๆและใคร ที่เป็นสายทุเรียนนะคะทุเรียนก็คือเขาใช้ทุเรียนหมอนทองนะคะไม่ใช่โบเบ้แล้วคือแบบว่าชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง
อืมแล้วแกรู้อะไรปะ
ยังไงพี่ปอ
ราคาหนึ่งศูนย์เก้าเก้านี่ลายอาหารแบบจัดเต็มเวอร์ก็คือเยอะมากมีอะไรบ้าง
ใช่ ไทยจีนตะวันตกโอ้โหหลากหลายครบถ้วนในรายอาหารมากๆพี่ปอ
จริงเยอะมาก
และหนูชอบที่สุดคือจะเป็นพวกลายอาหารที่เป็นซีฟู้ดอะ ตัวหอยนางรมซาซิมิคือสดมากแล้วหอยนางรมตัวแบบเท่าฝ่ามืออะสำหรับราคาเนี้ยพี่ปอที่รวมบุฟเฟ่ต์และบุฟเฟ่ต์ทุเรียนเนี่ยต้องมาทานภายในเดือนนี้เลยนะ
ซาซิมิ อืม อือหือ
เดือนมิถุนายน จะได้ทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็บุฟเฟ่ต์ทุเรียนแบบแน่นๆจุใจแบบนี้เลย
ทุเรียนแบบนี้เลย
แต่ว่าถ้าจะเป็นโปรโมชั่นอื่นๆเนี่ยในเดือนถัดไปเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามในแฟนเพจ
ได้ที่หน้าเพจอื
Facebook ของ Great Harbour Thailand เลยนะครับ
ม ยังไงก็ท้ายที่สุดนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตามเพจ Inzpy ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจบ ปึ้ง